สวัสดีนะคะวันนี้ก็พบกับเอเช่นเคยนะคะ กับรายการ ไอแอมเอ วันนี้นะคะเอก็จะมาแนะนำเว็บไซต์หนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับการเขียนบทความนะคะ โดยเว็บไซต์นี้เขาจะเฟ้นหานักเขียนหน้าใหม่นะคะ เข้ามาร่วมเขียนบทความในเว็บไซต์นี้ด้วยกันนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ เว็บนี้เขามีรายได้ให้ด้วยนะ เราสามารถสร้างเงินจากการเขียนบทความบนเว็บไซต์นี้ได้ เว็บไซต์นี้นั่นก็คือเว็บ True ID intrend นะคะ ขึ้นให้ดูเลยนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะมาแนะนำนะคะว่าเขียนยังไงแล้วมีรายได้แบบไหนนะคะ ซึ่งบอกเลยว่ารายได้ที่เขาให้นะคะ คือบทความละ 100 บาทนะคะ เอก็ได้ลองเขียนดูแล้วแล้วก็ได้เงินแล้วจริงๆนะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ นี่เขาจ่ายจริงๆนะ จ่ายผ่าน True Wallet นะคะ True Money นะคะอันนี้คือเงินที่เอได้นะคะ จะมีข้อความเข้ามาหาเราด้วยนะคะ นี่ อันนี้คือเงินที่เข้ามานะคะ ตอนนี้ยอดอยู่ที่ 750 บาทแล้วนะคะ True ID intrend เนี่ยเขาจะจ่ายให้บทความละ 100 แต่ว่าถ้าเราเขียนบทความตามภารกิจที่เว็บไซต์หมายให้ในแต่ละวันนะคะ เราจะได้เพิ่มอีก 50 บาท และที่สำคัญเวลาที่เราเขียนบทความแรกของเราที่เราเข้าไปเขียนในเว็บไซต์เนี้ยเขาจะจ่ายเพิ่มอีก 200 เราได้บทความละ 100 เป็น 300 แล้ว ถ้าเราเขียนบทความนั้นอยู่ในภารกิจที่เขาให้ในวันนั้น บวกอีก 50 บาท เป็น 350 บาทนะคะ นี่จะเปิดให้ดูเลยว่าได้จริงๆนะคะ นี่ True Money นะคะ เขาจ่ายผ่าน True Money นะ ก็ไม่ได้สมัครยากนะคะ แล้วการเขียนบทความไม่จำเป็นที่คุณจะต้องใช้ระบบเครือข่ายของ True นะ เครือข่ายไหนก็ได้นะคะ นี่เงินเข้ามาแบบนี้เลย ตอนนี้ 750 บาทแล้ว แล้วก็ยังมีบทความอีกหลายบทความที่ยังไม่อนุมัตินะคะ แล้วก็จะรอรับเงินอยู่นะคะ เรามาดูกันเลยว่าเว็บไซต์เป็นยังไงนะคะ เปิด Google Chrome มา เนี่ยค่ะ เราสามารถพิมพ์เข้าไป True ID intrend มันก็จะขึ้นมาหน้านี้ปึ๊บนี่ True ID intrend คือถ้าจะเป็นคนที่เข้ามาใหม่แรก ๆ จะไม่มีแบบนี้นะ คือของ A นี่คือเขียนมาแล้วนะคะ มันก็เลยขึ้นว่าเรามีบทความที่เราเขียนไปแล้วนะคะ นี่อย่างที่จะเอาให้ดูนะคะ บทความที่เขียนไปแล้ว ก็จะบอกว่าโพสต์แล้ว100 บาทนะคะเนี่ย อันที่รออนุมัติก็ยังเขียนว่ารออนุมัติรออนุมัตินะคะ นี่อันที่ไม่ผ่านเขาบอกว่าไม่ผ่านนะเขาก็บอกเหตุผลว่าบทความเรายังไม่ผ่านเนื่องจากอะไรเขาก็จะส่งเมลมานะคะ นี่อันไหนผ่านแล้วมันก็จะขึ้นว่าผ่านแล้วผ่านแล้วโพสต์แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่อันนี้คือบทความที่เราเขียนเราได้ตังค์จริงๆค่ะ แล้ววิธีการเขียนทำยังไง เขียนไม่ยากนะ เอกก็ไม่ได้เป็นนักเขียนที่เก่งอะไรนะ คือก็เขียนตามที่เราเห็นที่เราไปเจอมา เขียนบทความเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง มีหลายเรื่องให้เราเลือกนะคะ มันจะมีหมวดหมู่สมมุติว่าถ้าเราอยากจะเริ่มเขียนบทความ เรากดเข้าไปในเขียนบทความใหม่อย่างนี้เลย เขาก็จะให้เราตั้งชื่อเรื่องนะคะ เลือกหมวดหมู่ นี่มันก็จะมีหมวดหมู่ หลากหลายอาหารท่องเที่ยวแฟชั่นบันเทิงสุขภาพความงาม life hack ก็คือเคล็ดลับนะคะ แล้วก็แหล่งเรียนรู้กีฬาข่าวสารและอื่นๆ เราเลือกหมวดไหนก็ได้นะคะ นี่ตั้งชื่อให้น่าสนใจนะคะ แล้วก็สามารถเขียนเรื่องราวลงไปได้เลย เนี่ยแล้ววันนี้ภารกิจของเอในวันนี้คือเกี่ยวกับบันเทิง ถ้าเอเขียนเรื่องเกี่ยวกับบันเทิง ถ้าปกติได้ 100 เราจะได้เพิ่มอีก 50 บาทเป็น 150 บาท แล้วกติกาในการเขียนมีอะไรบ้างนะคะ ไม่ยากกติกาในการเขียน 1. ชื่อบทความให้กระชับและน่าดึงดูดใจนะคะ 2. บทความควรมีอย่างน้อย 3 ย่อหน้าหรือมากกว่า หรือประมาณ A4 แล้วก็ข้อ 3 ต้องเป็นเนื้อหาที่เขียนขึ้นมาเองไม่คัดลอกจากบทความอื่นๆนะคะ อันนี้ก็เป็นธรรมดาอยู่แล้ว ข้อ 4 ผู้เขียนควรเขียนอย่างน้อยประมาณ 400 คำหรือประมาณ 1 หน้า A4 ขึ้นไปนะคะ ข้อที่ 5 ควรมีรูปประกอบเนื้อหาไม่ต่ำกว่า 3-4 รูปนะคะ เขาก็จะมีตัวอย่างบทความให้เราดูด้วย แต่เอเขียนมาแล้วประมาณ 10 บทความก็บอกเลยว่าไม่ยากค่ะ เราก็ไปเจอแบบไหนมาเราก็เล่าให้ฟัง เจอแบบนี้แบบนี้เหมือนเราเล่าเรื่องราวที่เราไปพบเจอมาเข้าไปในบทความของเราแค่นั้นเองเหมือนเล่าประสบการณ์นะคะ แต่สิ่งสำคัญของการเขียนบทความก็คือคุณต้องเขียนให้ถูกต้อง ถูกอักขระ ถูกอักษรนะ คือถ้าไม่ถูกเขาก็จะให้เราแก้ไขนะคะ แต่ก็ถ้าถามว่าแก้ไขแล้วมันยุ่งยากไหมไม่ยุ่งยากนะ ถ้าเขาส่งบอกให้เราแก้ไขเราก็แก้ไขตามที่เขาบอก แล้วเราก็ส่งไปใหม่ เขาก็จะอนุมัตินะคะ พออนุมัติปุ๊บเขาก็จะโพสต์ของเราแล้วเขาก็จะจ่ายตังค์ให้เราผ่าน True Wallet นะคะ ซึ่งขั้นตอนไม่มีอะไรยากเลย แค่คุณเขียนบทความ แล้วก็ส่งให้อนุมัติ ส่งให้อนุมัติเสร็จปุ๊บรอเขาอนุมัติเขาอนุมัติเสร็จ เราก็จะได้ตังค์แค่นี้เองนะคะง่ายๆ อย่างตัวเนี้ยอย่างอันที่รออนุมัตินะคะ จะเปิดให้ดู อันนี้ที่เอเขียนไปแล้วแล้วรออนุมัติ เวลาเรากดเข้าไปดูเราก็จะสามารถดูว่าเราเขียนออกมาแล้วเวลาออกพรีวิวออกไปเนี่ย คนอื่นเห็นจะเห็นแบบไหนนะคะ อันนี้คือตัวอย่างของ A นะคะ อันนี้คือรออนุมัติอยู่ นี่ก็จะมีแป๊บ นี่เลยก็เขียนอธิบายภาพที่เราถ่ายมานะคะ นี่ถ่ายมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราก็อธิบายไป แล้วอีกอย่างหนึ่งสิ่งสำคัญนะคะ ภาพที่เราใช้นะ ควรที่จะเป็นภาพที่เราถ่ายเอง หรือว่าเราสามารถใช้ภาพจากคนอื่นได้หรือที่อื่นได้แต่เราต้องให้เครดิตเขานะคะ ถ้าเป็นภาพที่เราถ่ายเองเราต้องใส่บอกไว้ใต้ภาพด้วยว่าผู้เขียนถ่ายเองหรือว่าใส่โลโก้ของเราลงไปก็ง่ายดีนะคะ อันนี้คือพอเราเลือกตั้งชื่อเสร็จเลือกหมวดหมู่เสร็จเราก็ใส่สถานที่เรื่องราวที่เราเขียนนะคะ แล้วก็เพิ่มรูปภาพตรงนี้จะเป็น cover photo ก็คือภาพปก ภาพปกคือชื่อเรื่องนะคะ เราควรที่จะทำภาพปกที่แบบ น่าสนใจ คือพูดง่ายๆมันต้องเห็นตัวหนังสือเด่นๆชัดๆ เน้นว่าให้ตัวหนังสืออยู่ตรงกลางเลยแล้วกัน เป็นชื่อเรื่องที่อยู่ตรงกลางเลยนะคะ นี่แล้วหลังจากนั้นเราก็สามารถเขียนบทความเข้าไปได้ การเขียนก็ทำได้ทั้งในมือถือแล้วก็ในคอมพิวเตอร์นะคะ ก็ไม่มีอะไรยาก มันก็มีตัวหนา มีเพิ่มรูป มีการย่อนงย่อหน้า เหมือนใช้โปรแกรม Word ทั่วไปนะคะ สามารถเคาะสามารถอะไรได้หมดนะคะ เหมือนเราใช้โปรแกรมทั่วไปเลย ง่ายๆค่ะ ก็ลองเขียนดูนะคะ แล้วบอกเลยว่าเป็นอีกรายได้เสริมหนึ่งที่เพื่อนๆสามารถทำเองที่บ้านได้ ถ้าขยันหน่อยก็ได้วันละ 300-400 ก็ถือว่าโอเคนะ ถ้าวันหนึ่งเราเขียนสัก 3 บทความก็วันละ 300 ถ้าเขียน 5 บทความก็วันละ 500 เลยนะคะ แล้วได้เงินจริงๆ แล้วพอเงินเข้าไปอยู่ใน True Wallet เราก็สามารถใช้เงินใน True Wallet ได้ หรือว่าเราสามารถโอนออกไปเข้าบัญชีธรรมดาของเราก็ได้นะคะ ก็เป็นเงินสดออกมาให้เราใช้ได้เหมือนกันนะคะ เว็บไซต์นี้ก็เป็นเว็บไซต์หนึ่งที่น่าสนใจที่อยากให้เพื่อนๆได้ลองเข้ามาใช้ดู แล้วการสมัครก็ไม่ยากนะคะ สมมุติว่าเราสมัครเราก็แค่กดเราจะออกจากระบบให้ดู เนี่ยถ้าเราสมัครแล้วก็ register ธรรมดานะคะ เขาก็จะให้เราลงทะเบียน เราก็สามารถลงทะเบียนเข้าไปใส่เบอร์โทรแล้วก็รหัสผ่าน แล้วก็สามารถสร้างบัญชี True ID ได้เลย พอสร้างเสร็จมันก็จะไปหน้าที่ทำให้ดูเมื่อกี้นะคะ หน้าที่เข้าสู่ระบบให้ดู เดี๋ยวนะ โอเค อันนี้เข้าสู่ระบบให้ดู คือมันจะมาหน้านี้เลย พอเราสมัครเสร็จปุ๊บ นี่ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องทำก็คือตั้งค่าผู้ใช้ เราต้องใส่รูปโปรไฟล์ของเรา แล้วก็อธิบายเกี่ยวกับเรา นามปากกาของเรานะคะ โปรไฟล์วิดีโอเราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ชื่อจริงนามสกุลจริง เบอร์โทร ID Line นะคะ แล้วสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ True Wallet QR Code ที่เราจะต้องไปเซฟมาแล้วเอามาใส่ในโปรไฟล์ของเราข้อมูลของเราตรงนี้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า QR code ตรงนี้เขาจะสามารถโอนเงินหาเราได้จาก QR code เราตรงนี้ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือโหลด True Wallet หรือ True Money นะคะ แอป True Money สมัครก็สมัครง่ายๆค่ะ ใช้เบอร์โทรธรรมดานี่แหละ สมัครธรรมดาเลย แล้วเราก็มาเอา QR code ของเราที่มันอยู่ในเนี่ย QR code ของฉันอยู่ในแอปพลิเคชันนี้นะคะ แล้วก็แค่แคปหน้าจอหรือบันทึก QR code ไป แล้วก็ไปบันทึกใส่ในข้อมูลเกี่ยวกับเราในเว็บไซต์ True ID intrend แค่นั้นเองง่ายๆ เวลาเงินเข้าก็จะเข้า True Money ก็ประมาณนี้ค่ะ บอกเลยว่าทำแล้วได้เงินจริงๆค่ะ นี่ อันนี้คือของ A เลยนะ A เขียนเองนะคะ A ก็ไม่ใช่คนเขียนเก่งอะไรนะ เขียนตามความรู้สึก เขียนตามที่เราเห็นแค่นั้นเอง ก็สามารถสร้างรายได้ได้ ตอนนี้ก็มีบทความที่ยังไม่อนุมัติอีกประมาณ 6 บทความ ถ้าบทความละ 150 ก็เท่าไหร่อะ 900 นะ ก็จะได้เงินอีก 900 นะคะ ถ้าเราขยันเขียนทุกวันทำทุกวันวันละสัก 3 บทความ ถ้าได้แค่100ดึงอ่ะ3บทความก็ 300 300คูณ30 วันก็ 9,000 บาทเลยนะคะ คุณสามารถสร้างรายได้ได้เองที่บ้านจากการเขียนบทความผ่าน True ID intrend อยากให้ทุกคนลองไปเขียนบทความแล้วสร้างรายได้ดีๆ ไปด้วยกันกับเรานะคะ วันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของ A นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย